เตรียมพบกับ การผจญภัย ของ ลิงจัง ในโลกของ RagnarokOrigin กันนะครับ
ใกล้จะถึงแล้ว
ดีจ้า
อืม โอ้ โอ้ ว้า
ยินดีต้อนรับนักผจญภัยสู่ Novice Academy ข้าคือพนักงานต้อนรับสำหรับมือใหม่ สปรักกี้ หลังสงครามแร็คนาร็อคเทพเจ้าโลกิผู้ชั่วร้ายได้ทิ้งคำสาปล้างโลกเอาไว้ เมื่อคำสาปนี้ตื่นขึ้น โลกทั้งใบจะต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่ และรอการกอบกู้จากนักรบผู้กล้าหาญ Novice Academy จะทำการคัดเลือกนักผจญภัยที่มีคุณสมบัติ หากผ่านการทดสอบจะสามารถเข้าไปเรียนรู้ skill มากมายจากกิลด์ต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นวีรบุรุษที่สามารถกอบกู้โลกใบนี้ได้ แต่ สิ่งนี้ย่อมมีอุปสรรคมากมายรออยู่ พร้อมหรือยังล่ะท่านนักผจญภัย ถ้าเจ้าตัดสินใจดีแล้ว ก็เขียนชื่อของเจ้าลงบนกระดานแผ่นนี้เลย เป็นชื่อที่เพราะจริงๆ ต่อไปนี้ เจ้าจะได้เข้าไปเรียนรู้ใน Novice Academy อย่างเป็นทางการแล้ว ไม่ว่าการทดสอบของสถาบันจะยากเย็นแค่ไหน แต่ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องไม่ผิดหวังกับชีวิตในรั้วสถาบันอย่างแน่นอน